ตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลก มีกรณีที่จะแถลงข่าวนะครับ เพื่อให้ ประชาชนได้รับทราบ ก็สืบเนื่องจาก กรณีที่เป็นภาพข่าวใน Facebook และโซเชียล นะครับ ตำรวจที่อยู่ในสังกัดของตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลก ซึ่ง มีการเผยแพร่ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ ตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ได้ มีคำสั่งที่ สองเก้าแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง กรณีดังกล่าวนะครับ และก็ได้มีคำสั่งให้ พันตำรวจโทพยนต์พวงทองสารวัตร สถานีตำรวจภูธรชุมแสงสงคราม ให้มาประจำที่สปก.ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ในคดีดังกล่าวนะครับ คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง ได้มีการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน และก็ได้มีความเห็น เสนอมาที่ตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โดยได้พิจารณานะครับ เห็นว่า คดีดังกล่าวมีมูลความผิดวินัยร้ายแรงนะครับ เห็นควรให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง ตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกได้มีความเห็นชอบตามที่คณะกรรมการสืบสวนวินัย คณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงนะครับ ที่เสนอมา และวันนี้ ผมได้มีคำสั่งนะครับ ที่ ที่สามสองเก้านะครับ ทับสองห้าสองสี่ลงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ข้าราชการตำรวจออกราชการไว้ก่อนในระหว่างการตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง ซึ่งมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับข้อหาอยู่แล้วนะครับ ในข้อหาที่ถูก ก็ ใช้กำลังทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดย ไม่ถึงกับเป็นอะไรแก่กายหรือจิตใจทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัว นะครับ หรือตกใจกลัวในการขู่เข็ญอันนี้เป็นข้อหาคดีอาญานะครับ ส่วนความผิดวินัยก็ในเรื่องของการ พิจารณาในเรื่องของ ความประพฤติเรื่องระเบียบวินัยนะครับ การกระทำความผิดอาญาไงก็ผิดวินัยอยู่แล้วนะครับ เพราะได้ทำผิดอาญาได้ทำร้ายประชาชนอย่างเงี้ย นะครับ มันเป็นเรื่องของผิดนอกจากจะผิดอาญาแล้วก็ผิดวินัยเนื่องจากข้าราชการตำรวจ เป็นข้าราชการที่มีเรื่องของวินัยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของ ของตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกที่ได้พิจารณาเรื่องวินัย ส่วนอาญาก็เป็นเรื่องของปจวจังหวัดกำแพงเพชรเป็นคนสอบสวน ก็ เรียนว่าตั้งแต่เกิดเรื่องมานะครับ เรื่องนี้ท่านผู้บัญชาทุกระดับ ตั้งแต่ท่านผบตรนะครับ ท่านจเรตำรวจแห่งชาติ ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก ก็ได้ให้ความสำคัญเร่งรัดให้ทางตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกได้ ได้รีบพิจารณามีความเห็น เนื่องจากเป็นกรณีที่ประชาชนให้ความสนใจ นะครับ ก็จะเห็นว่าในกรณีที่ตำรวจกระทำความผิดนะครับ ทางผู้บัญชาหรือทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้มีการปกป้องหรือว่าช่วยเหลือแต่ประการใดนะครับ ในกรณีดังกล่าวก็เป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาอย่างเคร่งครัด ใครทำผิดก็ต้องรับโทษนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ที่ ตั้งแต่เกิดเหตุจนกระทั่งถึงวันนี้อาจจะ ดูว่าเกิดความล่าช้าอยู่บ้างก็เนื่องจากว่าเราต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวน สืบสวนข้อเท็จจริง เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็ขออนุญาตชี้แจงให้ พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับ ในการดำเนินการของตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกในส่วนของการดำเนินการทางวินัย